จัดเวิร์กช็อปเรื่องการฉีดยาครั้งนี้ก็ขอบคุณบริษัท PRB ด้วยนะฮะก็เป็นสปอนเซอร์ กับให้กับ TOSSM เรามาโดยตลอดนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกฉีดยานะฮะโดยเราจะใช้ arthroscope เนี่ยเป็นตัวช่วยมอนิเตอร์นะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเราไม่มี scope ถูกไหมฮะ บางคนอาจจะใช้อัลตราซาวด์อะไรช่วยนะแต่ผมคิดว่าในพวกที่เป็น sport med เนี่ยเราคุ้นเคยกับการส่องกล้องอยู่แล้วนั้นเราจะได้เปรียบหมอแผนกอื่นๆนะครับ ก็อันแรกเนี่ยเราต้องดู landmark ก่อนนะที่อาจารย์ใช้ในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะมี เราก็จะวาดเหมือนตอนเราวาดรูปศพนะครับ ตัวที่เราจะดูก็คือ AC joint นะครับ AC joint coracoid process นะแล้วก็ตรงด้านบนเนี่ยตรงซอกที่เป็น navigator portal นะครับ Portal ที่แม่นยำนะฮะในจากงานวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น portal ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนี่ยโอกาสฉีดเข้าข้อเนี่ยน้อยนะประมาณ 40-50% นะเพราะว่า 1 มันไกลนะ2ทิศทางมันต้องขนานนะคราวนี้เรามาดูตัวบนก่อน ตัวบนนะฮะตัวบนตัวนี้เนี่ยเข็ม ตัวนี้จะอยู่ที่หน้า AC joint นะครับ ตัวนี้นะฮะที่อาจารย์ชี้เนี่ยนะฮะ อยู่หน้า AC joint หลักการเนี่ย ง่ายที่สุดคืออาจารย์ใช้เข็มเบอร์เล็ก อย่าง Ostenil เนี่ยที่ใช้เนี่ยมันเป็นโมเลกุลขนาดไม่ใหญ่นะงั้นเข็มเบอร์ 25 เนี่ยฉีดได้นะครับ ก็คือพอตัวที่จะฉีดตัวเนี้ยเราจะเหมือนเราทำ antero superior portal เหมือนเราทำ antero superior portal นะครับ ก็คือคลำ AC joint นะครับ ตรงนี้ coracoid process นะ หน้า AC joint เนี่ย ตรงนี้มันจะมีช่องเป็น soft spot อยู่นะ ตรงนี้นะ soft spot เนี่ยจะอยู่ ใต้ AC joint พอดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือทิศทางเราอยู่หน้า AC joint เหมือนเราทำ antero superior portal เลย ในการทำ Bankart เข็มมันจะเฉียดใต้ biceps ลงมานะครับ หรือบางทีอ่ะมันก็จะทะลุ biceps อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็คงไม่เป็นไรเพราะเข็มมันเล็ก25นะครับ แต่ว่าบางครั้งคนไข้อาจจะเจ็บได้เหมือนกันนะถ้าเฉี่ยวโดน biceps นะครับ เข็มตัวนี้เนี่ยก็จะผ่านลงมาประมาณใต้ biceps นะอยู่ประมาณ rotator interval เทคนิคที่ผมทำคือผมจะปักลงมาแล้วจะรู้สึกชน stopper นะ มันจะลงปุ๊บ มันจะเฉี่ยว รู้สึกจะชน ถ้าชน stopper คือโดน cartilage เนี่ยนะฮะเราจะได้รู้สึกว่าดึงๆแต่ว่าเบาๆนะแตะเบาๆนะครับ อันนี้คือเข้าแน่นอนนะครับ ทิศทางก็คือชี้ลงนะครับ แล้วก็ชี้ไป lateral วิธีดูก็คือเราดูที่ humerus นะครับ ดูที่ humerus ทิศทางเราจะปักลงมาให้ชนหัว humerus นะครับ ตัวนี้คือตรง anterosuperior portal นะ อีกอันที่ทำได้คือสามารถจะฉีดข้างๆ coracoid process ตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้ก็คือเราฉีด เหมือนที่เราทำเป็น Anteroinferior portal ใน Bankart นะครับ ก็อยู่ just lateral ต่อ coracoid นะครับนะแล้วก็ปักเข็มเข้ามาขนานจอยเลยครับ นะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทิศทางเนี่ยตรงนี้มันจะสั้นกว่า ผมจะ prefer ที่จะฉีดบนนะ อีกอันหนึ่งที่ทำได้คือมาจากทางด้านบนนะฮะ มาจากทางด้านบนคือมาจากทางแนว Wiltse portal ตัวนี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้เข็มมันจะต้องยาวนิดนึงโดยเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณเกือบ4เซนนะครับทิศทางคือชี้ลงประมาณ 30 องศานะมาทางด้านหน้านะครับ ก็คือเล็งหัวไว้นี่หัวอยู่นี่ใช่ไหมเราชี้ลงมาเล็งหัวปักหัวเลยลงมาปึ๊บโดนหัวอันนี้คือเข้านะฮะ อันนี้คือ3ตัวที่นิยมใช้ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าคนไข้อ้วนๆมากๆเนี่ยเข็มยาวไม่พอ นะครับ ครับ
ที่ OPD อาจารย์จัดท่าคนไข้ยังไงครับ ยืนเข้าข้างหลังเนี่ยเหรอครับ
ผมเข้าข้างหลัง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเข้าข้างหน้าเนี่ย เราเดินเข้ามาคนไข้ก็เสียวแล้ว เห็นเราถือเข็มเข้ามาอย่างเงี้ย ผมอยู่ข้างหลังแล้วก็จะมีการลูบปลอบประโลมนิดหนึ่งนะ แล้วเราอยู่ด้านหลังโลมนิดหนึ่งนะ แล้วเราอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะสบายใจว่าไม่มีอะไร แล้วก็เราเนี่ยจะค่อนข้างเอามือเนี่ยโอบอย่างเงี้ยนะฮะ ให้คนไข้เนี่ยสบายแล้วก็ปักเข็มลงมา
โอบายข้างเลยเหรอ
อย่างนี้ประคองไว้ประคอง เพราะบางทีคนไข้เขากลัวครับ คือถ้าเขารู้สึกว่าเรา กำลังประคับประคองเขาเนี่ยเขาจะสบายใจ นะครับ
แล้วนั่ง90องศาหรือต้องเอนเพราะว่าบางครั้งมันก็ทำยากนะบางคนเนี่ย
นั่ง
coracoid ตอน
ใช่
ท่านั่งคนไข้
แต่ส่วนใหญ่coracoid เนี่ย บางทีอ้วนๆจะคลำไม่ค่อยได้
ไม่ได้
ผมจะเน้นก็คือ AC joint คลำ AC joint ตรงนี้เราจะคลำ CC ไอ้ตัว CA ligament ได้อย่างอาจารย์ใหญ่ถ้าผอมๆเนี่ยจะคลำได้เลยเนี่ย CA ligament
อันนี้ทำได้
ภาพมาจาก coracoid ไปตรงนี้ก็คือ just medial ต่อ CA ligament นะครับ แล้วเข็มเนี่ยทิศทางปักลงแล้วก็ไป lateral นะอย่างเงี้ยยังไงมันก็เข้านะ คือปักยังไงมันก็โดน คือถ้าเราโดนขอให้โดนเบาๆนะแตะเบาๆและอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้ถ้าคนไข้ frozen shoulder หรือ OA เนี่ยจอยมันแน่นมากนะครับ ขอ syringe เปล่า เราใช้ตัว syringe เปล่าเนี่ยช่วย proof นะครับ ถือไหม space เนี่ยนะฮะ ถ้าเราฉีดเข้า space เนี่ย นะแล้วเราฉีดลงไปเนี่ยนะ มันจะไม่มี resistance เลย มันจะลื่น เพราะถ้าเราฉีดเข้า soft tissue เนี่ย มันจะไม่ไหลลื่นอย่างนี้เนี่ยดูนะ มันจะลื่นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวก OA หรือ frozen เนี่ยเราฉีดปุ๊บมันจะมี back flow เด้งออกมานะครับฉีดเข้าไปประมาณสัก2 cc 3 cc มันจะมี back flow back flow คือแสดงว่าเราเนี่ยอยู่ใน space นะครับเป็น air back flow นะอันนี้เป็นตัวที่ช่วยได้นะครับแล้วก็เวลาถ้าฉีดเนี่ย ถ้าเข้าจอยคนไข้จะต้องรู้สึกไม่เจ็บ แต่ถ้าฉีดแล้วคนไข้บอกโอ้ หนืดมากแล้วก็เจ็บมากแสดงว่ามันอยู่ใน soft tissue แล้วนะควรจะต้องหยุดอย่าฝืนฉีดจนหมดหลอดนะ ยามันมีราคาพอสมควรฉีดนอกข้อยิ่งทำให้คนไข้เจ็บนะ ไหน ครับ Ostenil วันนี้ Ostenil ที่เอามาให้ใช้เนี่ยนะเป็น Ostenil ที่หมดอายุแล้วนะฮะเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่า รุ่นก่อนๆมีเสียดาย ไม่กล้าฉีดแต่เก็บไว้ใช้ที่คลินิก ใช้ไปเลยนะยามันหมดอายุแล้วนะครับนะ เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ถ้า มีอาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้องลองจิ้มไปในทิชชูดูว่า
นะฮะ
ความรู้สึกเป็นยังไงจริงผมก็ใช้ผมก็
ลองดู
adapt มาจากอาจารย์บัญชาเลยนะครับ
นี่ดูนะเห็นไหม
ผมเข้าข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้ลมอยู่เหมือนกัน
มันลื่น ใช้ลมเห็นไหมมันลื่นปื๊ดเลยนะ คือตอนฉีดเนี่ยขอให้จำ ความรู้สึกว่าฉีดเข้าเป็นแบบนี้นะเพราะฉีดไม่เข้าเนี่ยมันจะหนืดมากฉีดไม่ออกนะคือถ้าเราใช้เข็มใหญ่เนี่ยยังไงมันก็ฉีดออกบางคนซัดเข็ม21อะไรเงี้ยนะผมไม่แนะนำเพราะว่า1คนไข้เจ็บ2เราฉีดเนี่ยมันไม่ได้ฟีลลิ่งของการฉีดเข้าเลย นะถ้าเราใช้เข็ม25เนี่ยถ้าฉีดเข้ามันฉีดได้ลื่นๆจริงๆนะครับถ้าเป็นโมเลกุลพวกใหญ่ๆเนี่ยนะเข็ม25ฉีดไม่ออก นะถ้าเป็นตระกูลใหญ่ๆสีม่วงสีน้ำเงินนะ ฉีดไม่ได้นะต้องใช้เข็มใหญ่ นะครับ โอเคนะอันนี้เรียบร้อย
ปกติอาจารย์ฉีดทีกี่หลอดครับ
คือถ้าตาม regimen เนี่ยเขาก็ให้ฉีดทีละหลอด นะฮะแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยมีอัดไป2หลอด3หลอดเหมือนกันช่วงนั้นคนไข้มาโรงพยาบาลไม่ได้ ครับ
ปกติผม3เลย
3เลย
3 ก็โอเคอยู่นะ
3 เลย ครับ
ผมว่าไม่มีใครกลับมาด้วยอาการปวดสักคน
ครับ หายไปเลย
มาเพราะว่าผม3
มาอยู่
2 3 2
3 2ครับ โอเคฮะก็ถ้าจะอยากจะพิสูจน์ว่าเข้าไม่เข้าเนี่ยผมแนะนำว่าเอา scope ใส่เข้าไปก่อนนะ แล้วก็ใส่ mid finger ก่อนถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองแม่นแค่ไหนนะทำแบบนี้ นะอันนี้ใส่คาไว้นะอาจับดิ นะเสร็จแล้วเนี่ยปักเข็มเสร็จนะฮะ เราก็เอากล้องใส่เข้าไปดูนะว่าเราฉีดเข้าหรือเปล่านะ เนี่ยแต่ว่า feeling ถ้า feeling ชนอย่างเงี้ยเพราะมันมีอย่างเดียวที่เราจะชนได้คือ cartilage เพราะถ้าหมอชี้เข็มออกด้านนอกเนี่ยมันไม่มีทางโดน glenoid ถูกป่ะ มันโดนได้อย่างเดียวคือ cartilage ซึ่ง cartilage เนี่ยเป็นเป้าใหญ่มาก เราฉีดยังไงถ้าโดน cartilage คือมันอยู่ในจอยนะครับ ลองดู